วินาทีที่แม่ลูกได้เจอกันหลังจากผู้เป็นแม่เฝ้ารอการกลับมาของลูกชายที่ต้องไปตกระกำลำบากอยู่ในเรือประมง คุณแม่เล่าว่าทันทีที่ได้รู้ว่าลูกลำบากแม่ก็รู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยไปกว่าลูก และเมื่อรู้ว่าลูกได้กลับมาบ้านนั่นคือข่าวดีที่สุดสำหรับแม่ สิ่งที่อยากทำหลังจากลูกชายกลับคืนสู่อ้อมอกคือจะพาไปทานข้าวและพาลูกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่หลังจากที่ต้องไปลำบากในต่างแดนมานานพร้อมวอนให้ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคมช่วยเหลือลูกเรือประมงที่เหลือเพราะเชื่อว่าครอบครัวของทุกคนยังรออย่างมีความหวัง สำหรับแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาวันนี้มีจำนวน 21 คนเป็นชายทั้งหมดแต่ละคนมาจากหลายจังหวัด แรงงานชายคนนี้เล่าว่าอยู่บนเรือประมงลำบากมากต้องอดอยากบางครั้งได้กินแค่น้ำประทังหิวเขาจึงดีใจที่ได้รับการช่วยเหลือกลับบ้านสบายใจที่ได้กลับมาแผ่นดินเกิด
ดีใจครับดีใจ
เราไปอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่อะคะ
มา2 ปีครับ
2 ปี2 ปีนี่คืออยู่บนเรือประมง
ครับ
ค่ะแล้ว
แล้ว
บนเรือเราลำบากยังไงบ้างพี่
ลำบากคือว่า อดน้ำอดปลาไม่ค่อยได้กินข้าวกินปลา
เราโดนทำร้ายหรือโดนอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ โดนทำร้าย ก็โดนทำร้ายก็โดนเหล็กตีอะไร
ธันวาคมปี 2557 ชายคนนี้ได้รับการช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากชีวิตที่เลวร้ายต้องอยู่อย่างหลบซ่อนทรมาน ชายคนนี้ถูกนายหน้าชาวไทยด้วยกันเองหลอกมาทำงานมีหนี้สินโดยไม่รู้ตัวทุกข์ทรมานจากการถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาส
มันอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้ผมต้องขึ้นไปอยู่บนเขาบนป่าอะไรเงี้ยเวลานอนก็นอนบนต้นไม้นอนบนอะไรเงี้ย จนผมสุดท้ายผมแบบไม่ไหวแล้วสู้ดีกว่าจะตายตายเลยอะไรเงี้ยผมคิดกัน นี่ผมก็เลย เดิน ไปที่โรงบล็อกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับไปทำงานเหมือนเดิม
นายอนุสันต์เทียนทองผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และโฆษกกระทรวงกล่าวว่าการรับตัวลูกเรือประมงไทยวันนี้มีจำนวน 21 คนโดยจะดำเนินการคัดแยกเหยื่อผู้เสียหายพร้อมทั้งส่งตัวไปรับการคุ้มครองชั่วคราวที่สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพชายจังหวัดปทุมธานีเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจากลูกเรือประมงทั้งหมดที่ได้รับการช่วยเหลือส่งกลับประเทศไทย
บางส่วนก็ขึ้นเรือด้วยความสมัครใจ แต่อาจจะถูก ในเรื่องของค่าจ้างที่ไม่ได้รับตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับ เพราะในส่วนนี้เนี่ยทางพม.เองเนี่ยเราจะประสานกับทาง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับที่จะดูแลในเรื่องของการ ที่จะ พิทักษ์สิทธิ์นะครับ
ในวันที่ 1 เมษายนนี้จะมีการส่งแรงงานกลับมาอีกจำนวน 6 คน เหลืออีก 4 คนที่กำลังรอพิสูจน์สัญชาติ แต่ทั้งนี้นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2557 ได้มีการดำเนินการให้ความช่วยเหลือและส่งลูกเรือประมงไทยที่ตกค้างในเกาะต่างๆของประเทศอินโดนีเซีย กลับประเทศไทยแล้ว 21 ครั้ง จำนวน 169 คน เป็นลูกเรือที่ตกค้างที่เกาะอัมบน 91 คน